ทีนี้เรามาดูผลของ gravity หรือแรงโน้มถ่วงนะครับต่อการขยายตัวของเอกภพ จาก สาม เงื่อนไขที่แล้วที่ k เท่ากับ ศูนย์ k น้อยกว่า ศูนย์ k มากกว่า ศูนย์ เราจะเห็นว่าค่า dr by dt เนี่ยมันมันไม่เท่ากันนะครับ dr by dt เนี่ยก็คืออัตราการขยายตัวของเอกภพนะครับนะในรูปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถเห็นเนาะว่าการมีการคงการคงอยู่การมีอยู่ของ gravity เนี่ยนะครับมันมีผลนะครับกับการขยายตัวของเอกภพนะครับซึ่งความสัมพันธ์ที่มันไปมีผลเนี่ยถ้ายังจำได้เนี่ยตัว Hubble constant เนี่ย h ตัวนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน r นะครับ dr by dt นะครับผลมันไปชนโดยตรงกับตัวของ Hubble constant นะครับซึ่งนะครับตอนนี้เราบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้ Hubble constant เนี่ยส่วนกลับของมันนะครับส่วนกลับของ Hubble constant เนี่ยนะครับมันคืออายุของเอกภพนะครับ true age of the universe นะครับคือณเวลาปกติณเวลาปัจจุบันนะครับกราฟรูปนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงว่านะครับถ้าเราดูเนี่ยลากขึ้นมานี่คืออายุปัจจุบันครับนี่คือ Hubble time นะครับไม่ว่าเอกภพเราจะเป็นแบบเปิดแบบปิดนะครับณจุดนี้เนี่ยมันให้ผลเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยเอกภพเราเนี่ยมันเป็นแบบเปิดหรือแบบปิดกันแน่นะครับเส้นสีดำที่เราเห็นตรงนี้คือไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับมันก็ขยายตัวไปเรื่อยๆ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 นะครับขณะที่ถ้ามันมี gravity เนี่ยมันจะช่วงแรกนะครับความเร็วมันจะสูงมากการขยายตัวนะครับความชันไงถูกไหมนะครับความชันมันเห็นชัดว่าขยายตัวเร็วขึ้นนะความชันมากพอเวลาผ่านไปความชันมันค่อยลดลงลดลงลดลงแล้วเวลาผ่านไปลดลงอีกนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเอกภพเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าที่เราคิดในการขยายตัวถึงจนถึงถึงปัจจุบันถ้าเราคำนวณโดยใช้ rate ปัจจุบันเพราะถ้าเราบอก rate ปัจจุบันคืออะไร rate ปัจจุบันคือตรงนี้นะครับซึ่งในอดีตเป็นไงความชันมันมากกว่าแสดงว่าอัตราการขยายตัวในอดีตนี่มันเร็วมากนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการขยายตัวของปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถนำไปคำนวณหาอัตราการขยายตัวในอดีตได้นะครับนะครับความชันตรงนี้มันมากกว่าคราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมนะครับว่าเขาบอกว่าการมีอยู่ของ gravity เนี่ยมันหมายความว่าอัตราการขยายตัวหรือ expansion เนี่ยมันช้าลงเรื่อยๆเนาะนะครับนะครับแล้วก็เอกภพเราเนี่ยขยายตัวเร็วกว่ากว่านะครับเร็วกว่าในอดีตนะครับปัจจุบันช้าลงนะครับซึ่งตรงนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าเอกภพเนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่าเนาะเพื่อที่จะเข้าสู่ขนาดปัจจุบันของมันนะครับขนาดของเอกภพในปัจจุบันเนี่ยนะครับเอกภพจะใช้เวลาน้อยกว่าในการเข้าสู่ขนาดปัจจุบันนะครับถ้าเราเอาอัตราการขยายตัวในปัจจุบันไปคิดนะครับโอเคไหมแล้วก็นะครับชัดเจนจากกราฟเนาะว่า เอช ศูนย์ เราเนี่ยนะครับมันจะแปรผันกับอะไรครับ current slope ซึ่งก็เป็นไปตามสมการที่เราพูดถึงก็คือ h เท่ากับ หนึ่ง ส่วน r นะครับ dr by dt เหมือนที่ผมถามเมื่อกี้เนาะมันจะมีคำถามที่น่าสนใจเกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดเอกภพเราปัจจุบันเนี่ยมันขยายตัว นะครับ คราวนี้คำถามก็คือเอ๊ะมันขยายตัวไปจนถึงแบบ ตลอดกาลนานหรือเปล่า หรือว่าเอกภพเราเนี่ย is the universe นะครับ open or closed นะครับเป็นแบบเปิดหรือแบบปิด นะครับ คราวนี้เรานะครับเราต้องการจะรู้แหละว่ามันแบบเปิดแบบปิด ดังนั้นเนี่ยเราต้องการปริมาณอะไรสักปริมาณหนึ่งที่เราสามารถวัดได้ และปริมาณที่เราวัดได้ตรงนี้เนี่ยสามารถบอกเราว่าเอกภพเราเนี่ยมันเปิดหรือปิดกันแน่ นะครับเขาบอกว่าไอ้ปริมาณตรงนี้เนี่ยนะครับมันเรียกว่า deceleration parameter ก็คือ พารามิเตอร์ของการหน่วงนะครับ ซึ่งค่าของมันเนี่ยจะบอกเราว่าเอกภพเราเนี่ยเป็นแบบเปิดหรือแบบปิด นี้เรามาดูนะครับ deceleration parameter นะครับซึ่งก็เป็นพารามิเตอร์ความหน่วง นะครับเขาบอกไอ้ deceleration parameter เนี่ย deceleration parameter นะครับนิยามโดย นะครับมันไม่มีนะครับ มันไม่มีหน่วยเนาะเป็น dimensionless นะครับ แล้วก็ ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ที ศูนย์ ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ที ศูนย์ นะครับไม่ได้แปลว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา ก็คือไม่ขึ้นอยู่กับยุคที่เราอยู่ นะครับซึ่งเราเลือกไว้ว่า ที ศูนย์ เนี่ยเป็นยุคที่เราใช้อ้างอิงก็คือยุคปัจจุบันของเรา นะครับโดยที่ยุคพวกนี้เนี่ยนะครับ การไม่ขึ้นอยู่กับยุคเนี่ยชี้ให้เห็นว่าไอ้พารามิเตอร์เนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับไอ้พารามิเตอร์ deceleration เนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับเทอมเช่น เทอมของ หนึ่ง ส่วน r เทอมของ Hubble constant นะครับหรือเทอมของ หนึ่ง ส่วน r แล้วก็ diff นะครับซึ่งเป็นความเร่ง นะครับแล้วเขาก็นิยามว่าไอ้ deceleration parameter เนี่ย นะครับมีค่า q นะครับไอ้ตัวนี้ deceleration เป็น q นะครับเท่ากับลบนะครับของ scale factor นะครับ diff สองครั้งเทียบกับเวลาแล้วก็หาร r แล้วก็ r แล้วก็ diff r หนึ่งครั้งนะครับเทียบกับเวลายกกำลังสองนะครับซึ่งเราสามารถปรับรูปมันให้มันง่ายลงก็คือเป็นรูปนี้ นะครับนี่คือนิยามของ deceleration parameter นะครับก็ q นะครับนิยามไว้ นะครับคราวนี้เขาบอกเนื่องจากไอ้ expansion เนี่ยมันช้าลง นะครับไอ้ diff สองครั้งของ r เทียบกับเวลาเนี่ยมันเป็นลบนะซึ่งทำให้ q เป็นบวกนะครับอันนี้อาจจะงงนิดหนึ่งทำไม q เป็นบวกครับเพราะอย่าลืมว่านิยามของ q เราเนี่ย q เท่ากับ ลบ r นะครับ แล้วก็ r double dot นะครับแล้วก็หารด้วย r dot ยกกำลังสอง นะครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันเท่ากับ r double dot นะครับซึ่งมันบอกมันเป็น negative เป็นลบ นะครับพอเป็นลบปุ๊บลบเจอลบก็กลายเป็นบวกเพราะฉะนั้น q เราก็จะเป็น positive นะครับ แล้วเราก็นะครับกลับมาใช้ไอเทอมนะครับไอเทอมเทอมนี้ซึ่งมันเท่ากับ Hubble constant คูณกับ r นะครับเราก็เอาไปแทนค่าในนี้ เสร็จแล้ว rho เราก็รู้นะครับ r double dot เราก็รู้เราก็ไปแทนค่าข้างบน แล้วเราก็เอา rho นี้มาแทนนะครับ เราก็จะได้เทอมนี้ทันทีนะครับ rho ศูนย์เห็นไหมแล้วก็ rho นะครับแทนค่าลงไปนะครับเราได้เทอมนี้นะครับซึ่งเทอมนี้นะครับคือ deceleration parameter นะครับซึ่งมันก็แยกเป็น สอง ส่วนก็คือ สาม ส่วนเหมือนกันก็คือส่วนที่เป็น k เท่ากับศูนย์ k มากกว่าศูนย์แล้ว k น้อยกว่าศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทีละเทอมนะครับคราวนี้เรามาดู Q สำหรับกรณี k เท่ากับศูนย์นะครับ k เท่ากับศูนย์สำหรับ k เท่ากับศูนย์เนี่ยเราใช้นะครับนะครับจำได้ไหมสมการนี้มาจากตอนที่ k เท่ากับศูนย์นะครับเรารู้ว่า dr by dt เท่ากับ Hubble constant คูณกับ rt นะครับแล้วเราก็รู้เทอมนี้เนาะพอรู้เทอมนี้ปุ๊บเราก็รู้ว่าไอ้เทอม deceleration เราเนี่ยเมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรนะซึ่งเมื่อกี้ deceleration term คืออะไรครับ q เท่ากับ สี่ส่วนสามนะครับ pi g rho ส่วนด้วย h กำลังสองนะครับทีนี้เราก็จัดรูปใหม่นะครับเราก็จะได้เทอมนี้ออกมาเนาะเราก็เทอมนี้ออกมาแบบนี้เป็นหน้าที่นักเรียนนะครับผมจะไม่ทำให้ดูแล้วเนาะเนาะคราวนี้เรามาทำให้ดูดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับคราวนี้เรามาดูว่าเทอมที่อยู่ในนะครับวงนี้เราทำยังไงกับมันดีนะครับเราก็ diff มันนะครับ diff เทียบกับเวลานะครับ r ยกกำลังสามส่วนสองเท่ากับเทอมที่อยู่ในวงเล็บทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองแล้วก็ diff เทียบกับเวลาเหมือนกันครับเทอมนี้ที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรา diff ตัวนี้สองส่วนสาม diff r ก็ได้เป็นสามส่วนสองแล้วก็ r ยกกำลังสามส่วนสองลบหนึ่ง dr by dt เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับอันนี้สามส่วนสองตัดตัดตัดเราได้เป็น r ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง dr by dt เท่ากับแปดพาย g โรศูนย์หารด้วยสามทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองอันนี้หนึ่งส่วนสองนี่หนึ่งส่วนสองผมก็เอามันไปอยู่ด้วยกัน dr by dt เท่ากับแปดพาย g โรศูนย์หารด้วยสาม r ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับต่อได้เลยนะครับเราก็รู้ว่าเฮ้ยไอ้ dr by dt เนี่ยเท่ากับ hr เพราะฉะนั้นผมจะได้เป็น hr นะครับผมละ t เนาะเท่ากับ แปด พาย g โรศูนย์ ส่วนด้วย สาม r ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่งส่วนสอง ผมก็ยกกำลังทั้งสองข้างนะครับยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เป็น h กำลังสอง r กำลังสอง เท่ากับ แปด พาย g โรศูนย์ สาม r ซึ่งเราได้อะไรครับได้เป็น h กำลังสองเท่ากับ แปด พาย g โรศูนย์หารด้วย สาม r กำลังสาม เนาะเราจาก สไลด์นะครับก่อนหน้านั้นที่เราศึกษาเรื่องที่เราพูดถึงเรื่องของ density เนาะเรารู้ว่าไอ้ rho เนี่ย rho t เนี่ยนะครับเท่ากับ rho ศูนย์ นะครับ r ศูนย์นะครับหารด้วย r t ทั้งหมดยกกำลังสาม แล้วเราก็รู้ว่า r ศูนย์เนี่ย r ที่ t ศูนย์เนาะนี่ r t ศูนย์ เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับ rho ศูนย์หารด้วย r กำลังสาม นะครับซึ่งก็คือเทอมนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เทอม h กำลังสองเราเนี่ย เราก็เขียนได้ว่ามันเท่ากับ แปด พาย g ส่วนสาม อันนี้คือเท่ากับ rho rho เนาะซึ่งเราได้นะครับตรงตามที่เขาต้องการ นะซึ่งเทอมนี้นะครับ มันก็นะครับสามารถจัดรูปให้อยู่รูปของ Q ได้นะครับเราดูสไลด์ถัดไป นะครับซึ่ง ท่านจำได้ Q เราเท่าไหร่ครับ นะครับ Q เราก็คือ สี่ พายส่วนสามนะครับ G rho ส่วน h กำลังสอง นะครับซึ่งเราก็บอกโอเคงั้นเราก็ h กำลังสองไปแทน นะครับเราก็ได้ Q เท่ากับหนึ่งส่วนสอง นี่คือกรณีที่ k เท่ากับศูนย์นะครับ Q จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง นะครับ ที่เรามาดูกรณีที่ Q สำหรับ k มากกว่าศูนย์นะครับ k มากกว่าศูนย์ นะครับเขาบอกว่ากรณีที่ k มากกว่าศูนย์เนี่ย Q เนี่ย จะใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ มันสามารถที่จะเข้าสู่ infinity ได้เลยนะครับ R เนี่ยจะเข้าใกล้ R max นะครับก็คือขนาดของเอกภพเนี่ยจะเข้าใกล้ค่าสูงสุดเนี่ยเมื่อ dr by dt เนี่ยเท่ากับศูนย์ นะครับก็คือที่จุดยอดของความชันนะครับที่จุด R max ตรงนี้เนี่ยนะครับมันหมายความว่านะครับ ค่า Q เนี่ยนะครับจะต้องมีค่ามากกว่าหนึ่งส่วนสองนะครับอันนี้เป็นงานของนักเรียนนะครับ ลองไปทำดูซิว่าจริงไหม นะมีสองงานแล้วนะ คราวนี้กรณีเดียวกันก็คือกรณี Q น้อยนะครับ Q สำหรับ K น้อยกว่าศูนย์ นะครับ เราได้เห็นแล้วล่ะว่า Q เนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์เนาะ แล้วก็นะครับ Q จะต้องอยู่ในช่วง นะครับตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งส่วนสองนะครับ เขาบอกว่าไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดเป็นเอกภพแบบเปิดนะครับถ้า Q อยู่ในช่วงนี้ คราวนี้เรามาดูเนาะว่าไอ้ Q เนี่ยนะครับ Q เนี่ย เท่ากับสี่ พาย ส่วนสามนะครับ G rho ส่วนด้วย h กำลังสอง นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ตัว G นี้คงที่อยู่แล้วเนาะ มันค่านี้โน้มถ่วงตัวค่า Hubble constant ก็ค่อนข้างคงก็คงที่นะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามนะครับเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่ค่ามันก็เปลี่ยนแปลงให้มันถูกต้องมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นค่า h ตัวนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นค่าคงที่ นะเพราะฉะนั้น Q เนี่ยหลักๆมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับ density ของเอกภพ นะครับ คราวนี้ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าความหนาแน่นของเอกภพเนี่ยเป็นตัวแปรที่สำคัญ นะครับในการควบคุมการยืด หดการขยายตัวของเอกภพนะว่ามันจะเร่งเร็วเร่งน้อยเร่งมากเร่งน้อยยังไง นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าแล้วไอ้ rho เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่าไหร่เราถึงได้เอกภพแบบเปิดแบบปิด ครับ rho ที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยหรือว่าความหนาแน่นที่พูดถึงตรงนี้เขาเรียกว่าความหนาแน่นวิกฤตนะครับหรือหรือว่า critical density นะครับไอ้ค่าการความหน่วงเนี่ย deceleration เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ density ของสสารในเอกภพเหมือนที่ผมบอกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนิยามไอ้ critical density เนี่ยว่าเป็น rho crit ได้ นะครับ rho crit ตรงนี้คืออะไรถ้า universe เนี่ยเป็นแบบปิด นะครับถ้า เอกภพเราจะเป็นแบบปิดเนี่ย ไอ้ความหนาแน่นของเอกภพเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า critical density นะครับมากกว่า critical density ถ้ามันเป็นแบบปิดนะก็คือมันโค้งแล้วก็จบลงมาที่นะครับยุบตัวลงมาเหมือนเดิม ถ้าเอกภพเราจะเป็นแบบเปิดเนี่ยนะครับความหนาแน่นเนี่ยนะครับมันจะต้องน้อยกว่า critical density นะครับคราวนี้เขาบอกว่าถ้าเอกภพเราเนี่ยนะครับมีความหนาแน่นเท่ากับ critical density พอดี เราจะได้กรณีที่ k เท่ากับศูนย์นะครับ universe ของเราเนี่ยอยู่ที่ขอบเขตระหว่างปิดกับเปิดนะครับนั่นคือที่ rho เท่ากับ rho critical นะครับ นี้ในกรณีที่ k เท่ากับศูนย์นะครับเรามาดูในแต่ละกรณีนะครับก็ k เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น q เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เราสามารถหา critical density ได้ง่ายๆนะครับก็ตามสูตรมันเลย นะครับก็คือ q เท่ากับหนึ่งส่วนสองจำได้เนาะ q นะครับเท่ากับสี่ พาย ส่วนสามนะครับ g rho ส่วนด้วย h กำลังสอง q เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณสามส่วนสี่พาย นะครับคูณ h กำลังสองหาร g เท่ากับ rho ซึ่ง rho ตัวนี้ต้องเป็น rho critical นะครับ ก็ได้มาเป็นนะครับสามส่วนสอง สามส่วนแปดพายนะครับได้ตามนี้เลย นะครับ คราวนี้เราก็มานิยามเพื่อให้มันง่ายขึ้นเนาะเนื่องจากว่า rho เนี่ยมันมีหน่วยเราต้องการตัวที่ไม่มีหน่วย นะครับเราก็หารเอา rho หาร rho critical นิยามเป็นตัวโอเมก้าตัวใหญ่ นะครับโอเมก้าตัวใหญ่เท่ากับ rho หารด้วย rho critical นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือโอเมก้าตัวใหญ่เนี่ยก็เท่ากับ สอง คิว นะครับ คราวนี้ไอ้ค่า Hubble constant ในปัจจุบันเนี่ยมันค่าประมาณ หกสิบแปด นะครับนะครับหกสิบ หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ นะครับ ตรงนี้เราให้เป็น เจ็ดสิบ หน่วยของมันคือกิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซกนะครับระวังเรื่องหน่วยให้ดีนะครับ มันกิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซกนะครับ เมื่อเรารู้ค่า h มีค่าเท่านี้นะครับ critical density ของเอกภพเราเนี่ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเก้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ นี่คือ rho critical นะครับ ถ้าเกิด rho เท่ากับเท่ากับ rho critical เนี่ยแสดงว่านะครับเอกภพเราอยู่ที่ขอบพอดีนะครับขอบระหว่างเปิดกับปิดนะครับตอนนี้เราได้นิยามตัวใหม่นะครับเรียก density parameter ก็คือตัวโอเมก้านะครับเท่ากับ rho หารด้วย rho critical นะครับคราวนี้ถ้าเกิดนะครับเรามาพูดถึง oscillating universe นะครับเอกภพที่มีการสั่นเขาบอกว่าถ้าเอกภพของเราเนี่ยนะครับ turn out to be closed นะครับก็คือเป็นเอกภพแบบปิด หลังจากที่มีหลังจากที่การขยายตัวหยุดเนี่ยมันจะเริ่มยุบตัวนะครับ collapse will start นะครับและในที่สุดเนี่ยสสารทุกอย่างเนี่ยจะเข้ามานะครับเข้ามาหากันและกันนะครับทำให้มันมีความหนาแน่นนะครับร้อนนะครับนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เกิด Big Bang นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ for the first time after นะครับ since the Big Bang นะครับเราเรียกตรงนี้เนี่ยพอเกิด Big Bang ปุ๊บมันขยายตัวพอขยายตัวถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันหดกลับมานะครับการที่มันหดกลับมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เรียกเป็น Big Crunch นะครับ Big Crunch ก็คือบีบนะครับค่อนข้างนะครับไม่ใช่ Big Bang แล้วกลายเป็น Big Crunch นะครับตอนที่มันเบิดก็คือเป็น Big Bang นะครับแต่ตอนที่มันยุบกลับมาก็เรียกว่า Big Crunch นะครับนะครับเอกภพเนี่ยนะครับอาจจะเข้าสู่สถานะที่ high density นะครับเสร็จแล้วก็เป็นไงครับ bounce back นะครับ starting a new expansion phase นะพูดง่ายๆก็คือพอมัน Big Bang ปุ๊บมันขยาย พอมันถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมันยุบกลับมานะครับเป็น Big Crunch พอเป็น Big Crunch เสร็จปุ๊บพอมันยุบจนถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมันหนาแน่นสูงมากร้อนมากมันก็ระเบิดกลับมาอีกนะครับกลายเป็นยุบ phase แบบเป็นการขยายตัว phase อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอก this can happen เนาะเอกภพแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า oscillating universe นะครับที่มันมีการขยายตัวยุบตัวขยายตัวยุบตัวนะครับนะครับถ้าเราจะมาดูกราฟนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราอาจจะอยู่ในช่วงตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเอกภพเราก็ขยายไปจนถึงจุดนี้นะครับณจุดนี้ความชันก็คือ dr by dt เท่ากับศูนย์นะครับแล้วมันก็ยุบลงมาอีก นี่คือ big crunch นะครับช่วงนี้คือ big crunch แล้วก็เกิด big bang อีกนะครับแล้วก็เข้ามาสู่สภาวะเดิม oscillate ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ oscillating universe นะครับเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะเรายังอยู่แค่ตรงนี้ บางทีเราอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้เราไม่รู้นะครับ